ของขวัญจากจักรวาลที่จะมอบให้กับคุณเมื่อคุณเลื่อนมาพบเจอคลิปนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญมาดูกันว่าจักรวาลจะมอบของขวัญอะไรให้กับคุณนะคะ พลังงานแรนดอมสุ่มดวงชะตาชีวิตของบุคคลที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นี่คือพลังงานของคุณจักรวาลจะมอบอะไรให้กับคุณส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ กระโดดออกแรงเดี๋ยวนะคะทุก โอ้เพื่อนๆไพ่ที่ออกมาเนี่ยมีไพ่เทพเจ้าโชคลาภสิ่งที่คุณจะได้รับอะนะคะพลังงานแห่งโชคลาภความอุดมสมบูรณ์นะคะ เอ่อไม่ว่าคุณจะอยู่ในทุกทิศทางไม่ว่าจะไปทิศทิศเหนือทิศใต้ทุกทิศทางแห่งการเดินทางของคุณจะได้ซึ่งโชคลาภหรือมีทางเลือกเสมอเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับความร่ำรวยนะคะเทพเจ้าโชคลาภทั้งห้านั่นเองนะคะดับทุกข์คลายร้อนแก้ไขมลทินร้ายกลับกลายเป็นดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียกได้ว่าแคล้วคลาด จากร้าย พลิกชะตาชีวิตของคุณจะพลิกไปในทางที่ดีเลยอะนะคะกับร้ายกลายเป็นดีไร้มลทินนะคะพลังงานโหยดีจังนะคะ โอ้ไพ่ไพ่ที่ร่วงสองใบนี้ดีมากเลยนะคะโชคลาภนี่หมอซื่อสัตย์ในการเปิดไพ่นะคะทุกคนไม่ต้องวิตกกังวลนะไม่หมอไพ่ไม่ดีก็บอกไม่ดีนั่นแหละนะ <laughs> บอกโอ้ยนี่พลังงานพลิกจริงๆนะทุกคนพลังงานของพระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้ายเนี่ยก็คือชะตาพลิกเลยนะคะพลิกชะตาร้ายกลับกลายเป็นดีพ้นเคราะห์นะนะคะใครที่ทุกข์ร้อนใจกายใจไม่ กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่รู้จะผ่านพ้นไปอย่างไรอะไรแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับตลปัตรให้คุณได้หายใจหายคอจะดีขึ้นนะพูดง่ายๆเลยล่ะนะคะแล้วจะมีโชคลาภเข้ามาอาจจะได้รับโบนัสหรือกลับบ้านกลับช่องไปก็มีโชคมีลาภ กินดีอยู่ดีกับครอบครัวหรืออะไรแบบนั้นนะคะพลังงานของการบำบัดรักษาโรคใครป่วยไข้ไม่สบายชีวิตจะพลิกนะคะชะตาชีวิตจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นหรือป่วยไข้ไม่หายป่วยหายไข้อะนะคะประมาณนั้นหรือ การดำรงตนอยู่ในการปฏิบัติธรรมของคุณจะมีความเคร่งครัดแล้วก็ปล่อยวางได้มากขึ้นยิ่งทำให้คุณสุขภาพดีมากขึ้นร่วมด้วยนะคะ เร็วๆนี้แหละไม่ช้าหรอกนะคะพลังงานของเฮงเจียเนี่ยนะคะรวดเร็วทันใจคล่องแคล่วว่องไวหนทางแห่งการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างรวดเร็วทันใจจริงจังเลยล่ะนะคะ แก้ไขได้กับทุกสถานการณ์กับทุกทุกปัญหาและอุปสรรคในสิ่งที่คุณวิตกกังวลหรือเป็นอยู่หรือท้อแท้อยู่อะไรช่วงห่วงเวลานี้ จักรวาลมอบให้กับคุณก็คือร้ายกลับกลายเป็นดีเร็วๆเลยก็คือเรียกได้ว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เคลียร์ได้สาสางได้เรื่องทุกข์ร้อนกายใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไปในทางที่ดีไร้มลทินด้วยนะคะ พลังงานของชั้นเอราวัณสามเสียนเนี่ยพลังงานดีมากนะคะเพื่อนๆการทำคุณงามความดีนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ความผาสุกให้กับคุณเองมีคนคอยสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะคะ <laughs> ได้รับความรักที่ดีซะด้วยสิความรักนั้นมั่นมั่นคงในความรักแท้นะคะ True Person เนี่ยนะคือความรักไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันเป็นเพศไหนก็ตามแต่นะคะหญิงหญิงชายชายหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะความรักที่คุณจะพบเจอความรักที่แท้จริงความรักความรักที่มั่นคงนะคะความรักที่ซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะคะ พลังงานของความน่าเกรงขามมาจากพละกำลังของคุณจัดการได้ต่อศัตรูอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะพระแม่ทุรคาเนี่ยนะคะฟันฝ่าต่อทุกอุปสรรคชนะศัตรูรอบทิศนะทุกทิศทางชนะเสร็จแล้วได้ซึ่งผลประโยชน์ทุกทิศทางในสิ่งที่คุณฟันฝ่านะนะคะโอ้นะคะปัญหาอุปสรรคก็คลี่คลายนะคะและผลประโยชน์ของคุณก็ได้จากทุกทิศทางบางคนอาจจะไปเที่ยวด้วยได้งานด้วยเอาได้โชคลาภลอยบางคนมีเกณฑ์การได้โชคลาภใหญ่ซะด้วยนะเนี่ยนะคะมาทั้งเทพเจ้าโชคลาภทั้งห้าแล้วก็ไข่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ความซื่อสัตย์สิ่งที่คุณแต่ว่าคุณจะต้องเป็นคนรักษาสัจจะนะบางคนที่ขอโชคขอลาภขออะไรไว้นะบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็ตามแต่นะคะจริงๆอ่ะควรจะขอเอาเลยนะคะสิ่งใดใช้สิ่งไหนได้คือควรได้ก็ได้นั่นแหละนะคะไม่ต้องบนก็ได้นะคะจริงๆเราควรจะให้ก่อนด้วยซ้ำให้ก่อนแล้วค่อยขอรับอะนะคะประมาณนั้นพลังงานแห่งการได้รับโชคลาภหรือว่าถูกปกป้องจากไข่ก็ได้นะคะ การรอคอยการถูกช่วยเหลือนะคะความซื่อสัตย์และรักษาสัจจะวาจานี่สำคัญนะคะ บางคนได้โชคได้ลาภมาแล้วไม่ไป แก้บนหรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะไม่ได้ย่านาคนะคะความมั่นสัญญาความหวังหรือว่าความรักแท้ของย่านาคนะนะคะนี่บางคนอาจมีเกณฑ์ได้ครอบครัวได้บุตรอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะความเป็นแม่ นะคะพลังงานบางทีคุณอาจคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะได้บุตรก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้ภรรยาตั้งครรภ์ก็ได้ หลวงปู่ดูก็คือความอุศความอโหสิกรรมนะคะพลังงานของอโหสิกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดึงพลังงานบวกให้กับตัวเองอะไรที่มันไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอามาใส่ใจหรือค้าง เอาไว้ให้มันข้ามปีนะนะคะอะไรที่การให้ที่ดีที่สุดคือการให้อภัยนั่นแหละนะคะอย่าไปยึดติดกับอะไรเพราะว่าชีวิตของคนเราไม่แน่นอนหากเราเรียนรู้จากการที่จะให้การสละและปล่อยวางกับทุกอย่างมันทำให้ใจของเราเบาเบากายเบาใจนะนะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องไปยึดติดหรือไม่ต้องไปเกาะกับอะไรนะนะคะความความไม่ละความเพียรการอโหสิกรรมนี่สำคัญสำคัญสำคัญ <laughs> นะ อาจจะยังไม่มาพูดอีกแล้วเนี่ยนะคะภาวนานะคะอุบายอุบายธรรมก็ได้หรือว่าการไม่ละความเพียรพยายามในตัวตนของคุณเองคุณก็ได้รับชัยชนะแล้วก็มีแต่คนคอยส่งเสริมคุณนะคะ <laughs> จะมีคนแย่งแม่หมอพูดใช่ไหมยายแฟงขึ้นมาเนี่ยอย่างไรอย่างไรคุณก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณคนช่วยเหลือนะพลังงานของคุณเนี่ยวาจาของคุณไม่ธรรมดานะวาจาเรียกทรัพย์วาจาแห่งการค้าขายหรือการเจรจาจะเป็นไปในทิศทางที่ดีงานบริการการเจรจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จจากวาทาวาจาของตนแต่มันมาจากการที่คุณมีสัจจะวาจาแล้วก็เป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีนะนะคะมันจะได้มาแบบนั้นแหละมาดูอีกสำรับหนึ่งกันค่ะ โอ้โห จบเรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีชะตาพลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดีใครกำลังขึ้นลงขึ้นศาลคุณจะได้รับชัยชนะนะคะ เรื่องทุกข์กายทุกข์ใจ บางคนกำลังจะฟ้องเลิกลาหย่าร้างมีปัญหาอุปสรรคอะไร ทุกอย่างจะจบไปในทางที่ดีก็คือใครอยากจะเลิกขึ้นลงขึ้นศาลก็แบ่งทรัพย์สินเงินทองอะไรกันเรียบร้อยทุกสิ่งนะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาอุปสรรคหรือขึ้นลงขึ้นศาลเรื่องของการงานอะไรก็ตาม ทุกอย่างจะร้ายแล้วกลับกลายเป็นดีนั่นเองนะคะ มีปัญหาอุปสรรคพลังงานของคนโสดนะคะ จะพบคู่ที่ดีนะคะ คนโสดคุณคุณจะพบคู่ที่จะมาพาคุณรุ่งเรืองพาคุณร่ำรวยนะคะ ประสบโชคลาภ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับความรักก็ยังหมายถึงว่าคุณจะมีโชคมีลาภนะนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จักรวาลให้โชคลาภกับคุณ ให้คุณพ้นเคราะห์ ให้คุณพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงในช่วงห้วงเวลาแห่งการที่เนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ จักรวาลนี่วาทวาจานะคะ การติดต่อการสื่อสารการเจรจาไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหน อยู่ทิศทางไหน ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศนอกประเทศ อะไรก็ช่างจะดึงดูดซึ่งความสำเร็จมาจากวาทวาจาการติดต่อการสื่อสารการเจรจาของคุณนี่แหละนะคะ ขับขังคึกคักการเดินทางนะคะ พบปะสังสรรค์นะคะ หรือว่าคุยเรื่องของผลประโยชน์ก็จะได้ชนะใจฝ่ายตรงข้ามนะคะ ได้สิ่งผลประโยชน์นั่นแหละนะคะ คุณอาจจะเกิดปีมะเมีย ปีมะเมียเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะ ปีมะเมียจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งมุ่งมั่นผจญภัยรักอิสรภาพนะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจรักกีฬานะคะ ปีมะเมียเด่นทางด้านเพศหญิงนะคะ ตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะ โอ้โหท่านนางดูเหมือนว่าใครที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้นะคุณเตรียมรับทรัพย์ให้ดีๆเลยนะคะ ความร่ำรวยท่านนางขึ้นมา เทพเจ้าแห่งโชคลาภไขขึ้นมา แล้วก็อีกหลายๆภพเรือนปราสาทอีกโชคลาภมาเพียบเลยอ่ะจงน้อมรับเอาเนี่ย พลังงานของท่านนาง ไม่รู้แหละ ต่อให้คุณบอกว่าอุ๊ยจะมันก็ไม่ได้รวยขนาดคือ การที่คุณจะได้ทรัพย์สินมา มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคนจะได้ก้อนใหญ่น้อยต่างกันไปขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเพียรที่จะสละและปล่อยวางแล้วให้ เหมือนกับการให้แล้วค่อยรับอ่ะ การบริจาคทานน่ะนะคะ ทำบุญด้วยการทำบุญสุนทานของคุณเนี่ยนะคะ ยิ่งทำยิ่งยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ผู้ให้ก็ย่อมอยู่เหนือผู้รับ บางคนก็จะเป็นทรัพย์สินทางปัญญา คิดทำอะไรอะอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด คิดนู่นคิดนี่ก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนการค้าการขายนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ได้รับเงินของรางวัลโบนัส หรือทรัพย์สินเงินทองนั่นแหละนะคะ ประมาณนั้น ราชาในงานใหญ่งานยักษ์งานสำคัญคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้เงินมาจากนี้แหละด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ได้เกียรติยศได้ชื่อเสียงผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณเนี่ยพลังงานดีจังเลยนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ โอ้พลังงานดีมากนะคะ การเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์แน่นอนไพ่ภพเรือนราชาขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะอันนี้ก็คือเรือนหลวงนะคือสุขกายสบายใจ แล้วก็เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณขยับขึ้นนะคะบางคนอาจจบจากเรื่องงานเก่าแย่ๆแล้วไปได้ที่ใหม่ดีกว่าเก่าอะไรแบบนั้นจงน้อมรับเอาพลังงานดีๆเหล่านี้ไปนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะสุขกายสบายใจร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการกันทุกคนเลยนะคะบ๊ายบายนะคะขอบคุณที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายนะคะน้อมรับเอาพลังงานของจักรวาลไปค่ะบ๊ายบายค่ะ